สวัสดีครับนักเรียน ที่อยู่สถานประกอบการนะครับ คาบนี้ รายวิชา วิเคราะห์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ความถี่สูงนะครับ5ชั่วโมงต่อสัปดาห์3หน่วยกิตนะฮะ เรามาดูถึงเรื่องที่เราจะ เรียนในรายวิชานี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับให้นักเรียนสนใจนะครับ เปิดดู ในห้องเรียนนะครับที่ครูได้สั่งงานนะครับได้แนบ ไฟล์เนื้อหาแล้วก็แบบทดสอบให้นักเรียนติดตามงานของตัวเองนะครับหลังจากที่นักเรียนเลิกงานแล้วนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนมีดังต่อไปนี้นะครับเขาบอกว่าให้ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการทดสอบคุณสมบัติทางไฟฟ้าและพารามิเตอร์ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในย่านความถี่สูง ของไดโอดทรานซิสเตอร์และเฟส รวมถึงการวิเคราะห์ออกแบบวงจร matching วงจรฟิลเตอร์วงจร resonance วงจรออสซิเลเตอร์วงจรทวีความถี่ วงจรเฟสล็อกลูปวงจรซินธิไซเซอร์ วงจรขยายคลาสต่างๆวงจรขยายย่านความถี่สูงวงจรขยายแบบจูน และวงจรขยายกำลังแบบลิเนียร์ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องเรียน สัปดาห์นี้ครูได้มอบหมายงานนะครับในหัวข้อคุณสมบัติทางไฟฟ้าและพารามิเตอร์ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในย่านความถี่สูงนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเนื้อหานะครับที่ครูได้แนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับแล้วก็ลิงก์ของ YouTube นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเนื้อหา นะครับก่อนทำแบบทดสอบนะครับ ดังรูปที่ขึ้นมุมด้านบนนี้นะครับ แบบทดสอบ